สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หน่อยแน่ Channel ค่ะ ยังติดค้างกันอยู่สำหรับคลิปดูดวงนะคะ พอดีอาจารย์มี2ช่องก็เลยอาจจะต้องแบบ <laughs> สลับคิวกันนิดนึงนะคะ ในการ ที่จะทำคลิปต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ <laughs> ค่อนข้างขออภัยนะคะ ล่าช้านิดนึงนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นคิวดวงงานเงินทั่วไป ความรักนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎค่ะ ครึ่งเดือนแรก 1-15 กุมภาพันธ์นะคะ ช่วงทั้งวันตรุษจีนแล้วก็วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าพลังงานในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีกรกฎ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 15 สิงหาคมค่ะ อันนี้อาจารย์จะแบ่งตามแบบไทยนะคะ ถ้าใครรู้ตัวว่าลัคนาสถิตในราศีกรกฎก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกัน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ มาลุ้นกันเลยขอพลังงานไพ่1ใบก่อนนะคะ ครึ่งเดือนแรกมีพลังงานไพ่อะไร 4ไม้เท้าค่ะ ว้าว <laughs> เป็นช่วงเวลาดีๆนะคะ 4ไม้เท้านะ อาจารย์รู้สึกว่าเป็นไพ่ของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ การเฉลิมฉลองนะคะ การขึ้นบ้านใหม่นะคะ การเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือแม้แต่การเข้าสู่ประตูวิวาห์นะ การแต่งงาน การมีหุ้นส่วนทางธุรกิจนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ พลังงานของชาวกรกฎมาเต็มนะ เดือนแห่งความรัก <laughs> น่าจะมีอะไรดีๆเข้ามา เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง ใบต่อมานะคะ ใบต่อมา มี เด็กถือดาบ เปลี่ยนผ้านะคะ เป็นธีมสีแดงนะคะ แต่รู้สึก ตอนหลังต้องเอาแดงสดนิดนึง มันดูแดงหม่นๆไปหน่อย <laughs> เข้ากล้องแล้วมันดูแดงหม่นๆนะคะ Justice ค่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย มี 7 ไม้เท้านะคะ นี่เป็นไพ่ชุดใหม่นะคะ สวยงาม <laughs> บอกแล้วกักตัวโควิด ช้อปปิ้งไพ่ค่ะ The Tower เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะว่า The Tower มาเพราะอะไร ราชาไม้เท้านะคะ เป็น 7 ถ้วยค่ะ เป็น 2 ดาบนะคะ โอ้ เป็น10ดาบเลยอะ เกิดอะไรขึ้น Strength อ๋อ แต่คุณกลับมาเข้มแข็งนะ The World ว้าว คุณได้ The World ด้วยนะคะ 6ดาบค่ะ เป็น Judgment นะคะ ไพ่ของโชคชะตาที่เข้ามานะ เดี๋ยวตรงนี้นะคะ อาจารย์จะใช้หลักโหราศาสตร์ไทยมาดูร่วมด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะ มาดูใบแรกนะคะ ตัวตนของคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรก คุณเป็นเด็กถือดาบนะคะ ความเป็นเด็กถือดาบของคุณ คุณกำลังเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีความตั้งใจอยากที่จะทำนะคะ แต่สิ่งที่คุณจะทำตรงนี้ มันอาจจะยังแบบ ไม่มีความเชี่ยวชาญ ไม่มีความชำนาญมากพอนะคะ ความเป็นเด็กถือดาบของคุณ แต่คุณมุ่งมั่น คุณอยากที่จะทำมากๆนะคะ แล้วมันเหมือนกับว่ามันมีโอกาสที่คุณจะได้ทำอะนะคะ คุณก็เลยแบบเหมือนต้องคว้ามันไว้ก่อน <laughs> อารมณ์แบบนี้เลยนะคะ หรือมีปัญหาอะไรเข้ามาทำให้คุณแบบต้องพยายามรับมือต่อสู้ฝ่าฟันกับมันก็ได้นะคะ กระดุมพระในเรื่องการเงินของคุณเป็น justice นะคะ คุณ จะได้เงินนะคะ จากการทำงานนะ ไม่ได้มีโชคอย่างอื่น <laughs> นะคะ โชคมาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเรานะ ยิ่งทำมากยิ่งได้มากนะคะ หรือถ้าใครมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียกร้องความยุติธรรมนะ ในเรื่องเงินเดือน ในเรื่องขอขึ้นเงินเดือนหรืออะไรอย่างต่างๆตรงนี้นะคะ น่าจะมีโอกาสที่จะได้รับความยุติธรรมเพิ่มมากขึ้นนะคะ เหมือนเสียงเล็กๆของคุณเนี่ยที่พยายามยืนหยัดว่าคุณทำงานเหนื่อยนะ คุณ ควรจะได้แบบ ค่าตอบแทน ค่า OT หรือค่าอะไรที่คุณควรจะได้รับเนี่ย ตรงนี้แล้วมันอาจจะแบบหายไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะได้เข้ามานะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าการงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานของคุณนะคะ มีความเป็นราชาไม้เท้านะ เหมือนงานที่คุณรับมาหรืองานที่คุณอยากเริ่มอะไรใหม่ๆด้วยตนเองนะคะกำลังมีแนวโน้มว่ามันจะสามารถทำให้เป็นจริงได้ งานตรงนี้นะคะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นไพ่ของ7ถ้วยเข้ามาอุปสรรคของมันก็คือ คุณอาจจะมองอะไรเหมือนแบบไม่อยู่ในโลกของความจริง คุณฝันไว้ว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณแบบ ไม่หาข้อมูลให้ดีๆนะ คุณแบบดึงดันที่จะทำแต่ว่า ไม่มองถึงความเสี่ยง ไม่มองถึงผลกระทบนะคะ ระวังนะคะ มันอาจจะกลายเป็น10ดาบ ก็คืออาจจะต้องแบบ ไม่ประสบความสำเร็จล้มลุกคลุกคลานตรงนี้นะคะ อาจจะต้องตัดสินใจนะคะ ว่าจะปรับเปลี่ยนงานตรงนี้อย่างไรนะ ค่อนข้างมี อาจจะมีเรื่องที่เราไม่คาดคิดเข้ามาได้นะคะ ว่าดวงคุณมี Tower อยู่ในดวงในช่วงครึ่งเดือนแรกด้วยนะคะ เหมือนกับว่าดวงเนี่ยโชคดีอาจจะได้ทำอะไรอย่างที่ฝันนะคะ แต่ว่าการจะทำเนี่ยต้องทำด้วยความรอบคอบ ด้วยความระมัดระวังให้มากขึ้น ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันอาจจะเกิดความผิดพลาดแล้วก็แบบเสียหายขึ้นมาได้นะคะ แต่ถามว่าคุณเป็นยังไง คุณเป็น Strength ดูสิ คุณลุกขึ้นมาสู้ใหม่อะนะคะ คุณพยายามติดต่อเรื่องงานเรื่องอะไรนะคะ หรือมีการติดต่องานที่มันขยายวงกว้าง หรือบางคนติดต่อแบบเป็นต่างประเทศอะไรตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ ถามว่ามีโอกาสไหม มีโอกาสนะ แต่อาจจะติดเรื่องระยะเวลาที่อาจจะแบบต้องรอคอยนิดนึงนะคะ ให้มันมีความพร้อมในการทำธุรกิจเกี่ยวกับตรงนี้นะคะ เหมือนในท้ายที่สุดนะคะ ความพยายามที่คุณทำเนี่ยมันจะเห็นผลนะคะ แต่มันต้องพยายามให้มันต่อเนื่องนะสำหรับในช่วงนี้นะคะ มาดูในเรื่องของ นะคะจะไล่นะคะอนุกดุมพระสัญชะ การติดต่อสื่อสารของคุณนะคะ คุณได้เป็น7ไม้เท้านะคะ ค่อนข้างจะติดต่อยากนิดนึงนะคะ ธุรกิจหรือเรื่องการประสานงานอะไรต่างๆ อาจจะล่าช้าแต่คุณต้องเข้าไปติดต่อบ่อยๆ แล้วมันถึงจะได้มานะคะ ตรงนี้นะ อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงเรื่องการติดต่อสื่อสารเรื่องอะไรนะคะ พันธุนะคะ แล้วก็ปุตตะอลิ เรื่องของคู่ครองปัตตนินะคะ จริงๆเนี่ยอาจารย์ว่าในเรื่องของงานของคุณนะคะ งานที่ติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศเนี่ย จริงๆใครที่ทำอยู่ตรงนี้นะคะ บริษัทต่างชาติหรืออะไรตรงเนี้ย มีโอกาสนะ มีโอกาสที่คุณจะได้แบบได้รับข่าวดีหรืออะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ เข้ามาอาจจะมีการปรับเปลี่ยน อาจจะมีการแบบว่าปรับตำแหน่งหรืออะไรตรงนี้ให้มันแบบเหมาะสมกับตัวของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าคุณรอฟังข่าวอะไรเรื่องงานจากต่างประเทศนะคะ อาจจะได้รับข่าวดีในช่วงของต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วก็ได้นะคะ ใครที่รองานอยู่กำลังประสานงานอยู่หรือรอคำตอบรอออเดอร์หรืออะไรตรงนี้เข้ามานะคะ 10ดาบขึ้นมาตำแหน่งของการเดินทางในเรื่องของมรณะด้วย เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อย่าขับรถเร็ว อย่าขับรถกลางคืน อย่าประมาทนะคะ ระวังเรื่องอุบัติเหตุให้มากๆเลยนะคะ ในเรื่องโชคลาภนะอาจารย์ว่าคุณไม่มีเรื่องโชคลาภเท่าไหร่นะคะ <laughs> ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของโชคชะตาที่ ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมีการขับเคลื่อนไปข้างหน้ามันไม่ได้อยู่นิ่งๆเฉยๆอีกแล้วนะคะน่าจะมีข่าวดีอะไรเข้ามาทำให้คุณมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาที่มันเคยติดขัดหรืออะไรของคุณนะคะนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องครอบครัวนิดนึงนะคะตำแหน่งครอบครัวของคุณเนี่ยคุณได้เป็น The Tower ต้องระวังนะคะการทะเลาะเบาะแว้งการแตกหักกันในหมู่พี่น้องนะคะคนในครอบครัวเดียวกันสายเลือดเดียวกันตรงนี้ระวังมีปัญหาที่รุนแรงเกิดขึ้นแต่เป็นเฉพาะบางครอบครัวนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะ <laughs> ไม่ใช่ดูแล้วเป็นกังวลนะคะไม่ใช่ทุกครอบครัวไม่ใช่ทุกคนนะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะเป็นพลังงานโดยรวมอาจจะเกิดกับเราหรือไม่เกิดกับเราก็ได้นะคะ <laughs> นะเพราะนั้นต้องระวังนะการมีปากเสียงการมีอะไรกันนะคะส่วนในเรื่องคู่ครองของคุณเป็นยังไงบ้างคุณได้2ดาบอะ อาจจะมีความไม่เข้าใจอะไรกันเกิดขึ้น หรืออาจจะมีเรื่องของการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันซึ่ง มันทำให้เกิดความเครียดเพราะว่าการตัดสินใจตรงนี้มันส่งผลกระทบกับคนอื่นด้วยนะคะหรือมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนระหว่างคนสองคนในการที่จะทำข้อตกลงอะไรกันบางอย่างหรือเปล่านะคะเพราะว่ามาคู่กับ10ดาบ นะหรือบางคนอาจจะตกลงแบบว่าถอยห่างจากความสัมพันธ์หรือว่าแยกกันอยู่หรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะมี6ดาบเข้ามาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวอาจารย์ดูต่างหากให้นะคะสำหรับในเดือนแห่งความรักตรงนี้นะคะ ขอดูความรักให้กับคนโสดกันดีกว่านะคะคนโสดเป็นยังไงบ้าง คุณได้ The Chariot ค่ะคนโสดยังเหนื่อยๆยังลุยกับงานอยู่เลย <laughs> นะคะ มี2เหรียญ มีเรื่องอะไรต้องตัดสินใจไม่รู้นะคะแต่วันคนจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญนะบางคนอาจจะตัดสินใจเรื่องงานก็ได้อยากออกจากงานประจำไปทำงานส่วนตัวหรือบางคนอาจจะแบบ เกี่ยวกับปัญหาคนรักหรือเปล่านะคะคนรักเก่ากลับเข้ามาตัดสินใจไม่กลับไปคืนดีด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ2เหรียญเดี๋ยวเรามาดูดีกว่า2เหรียญคืออะไรนะคะขอขยายความนิดนึง เป็นราชินีเหรียญนะคะ เป็น1เหรียญ มีเกี่ยวกับเรื่องเงินเข้ามาด้วยขออีก1ใบนะคะ อ๋อเป็นอัศวินเหรียญ อาจจะเป็นการตัดสินใจที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะอยากได้เงินไปทำธุรกิจอะไรบางอย่างตรงนี้หรือเปล่าเกี่ยวกับคนในครอบครัวหรือว่ามีเพื่อนฝูงที่สนิทมาชวน นะคะว่ามาทั้ง ราชินีเหรียญกับอัศวินเหรียญเลยนะคะหนึ่งเหรียญต้องการเงินไปลงทุนน่ะนะชาวกรกฎกำลังเร่งหาเงินอยู่หรือเปล่าตรงนี้นะคะโสดนะ หรือเหมือนว่ากับว่าในเรื่องของความรักเนี่ย คุณอาจจะแบบเหมือนมีใครสักคนหนึ่งอะนะคะที่เหมือนกับ ได้เข้ามา ในเรื่องของหน้าที่การงานมาเจอกันในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วได้มีโอกาสที่จะพูดคุยกันนะคะมีความเป็นราชินีเหรียญและมีความเป็นอัศวินเหรียญนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีเลยนะคะแต่คนหนึ่งอาจจะมีอายุพอๆกับคุณหรือไล่เลี่ยกับคุณแต่คนหนึ่งอาจจะเป็นลักษณะของคนที่อายุอ่อนกว่าสักนิดนึงก็ได้นะคะในความเป็น อัศวินตรงนี้ แต่ทั้งคู่นะคะเป็นคนที่มีรสนิยมดีนะคะเป็นอะไรที่แบบคล้ายๆกันเลย นะคะหรือในหนึ่งนะอาจารย์ว่าคุณอาจจะเจอกับคนที่เป็นลักษณะ รุ่นราวคราวเดียวกับคุณหรืออ่อนกว่าคุณนิดนึงนะคะเข้ามาแล้วแบบเหมือน นำข่าวดีเรื่องการงานเรื่องอาชีพเสริมเรื่องอะไรใหม่ๆมาให้คุณตรงนี้นะคะได้เป็นที่ปรึกษากันเรื่องการเงินหรืออะไรตรงนี้นะคะแล้วก็เข้ามาช่วยคุณแก้ปัญหาเรื่องของการตัดสินใจนะแล้วก็อาจจะถูกใจ พัฒนานะคะความสัมพันธ์ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูซิว่าแล้วมันพัฒนาได้ไหมนะคะสำหรับความสัมพันธ์ตรงนี้นะ กับใครคะกับอัศวินเหรียญของคุณเนี่ยพัฒนาได้ไหมนะคะอัศวินเหรียญกับราชินีเหรียญ เจ็ดดาบยังแอบส่องกันอยู่เลย <laughs> เหมือนดูเชิงกันยังไงไม่รู้ นะคะ ห้าถ้วยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะเพิ่งจบกับความรักมายังมีความเศร้าอยู่นะคะเหมือนกับว่าต้องรอเวลาเยียวยาหัวใจก่อนนะคะอาจจะคิดในเรื่องของการงานอะไรค่อนข้างเยอะนะคะ ขอดูให้นะคะบทสรุปจะเป็นยังไง บทสรุปนะคะเป็น Lovers ว้าวนะคะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะสำหรับคนโสดความเป็นราชินีเหรียญของคุณกับความเป็นอัศวินเหรียญนะคะ แล้วจะพัฒนาจากเพื่อนร่วมงาน จากพี่จากน้องที่ร่วมงานกันนะคะมาสู่ความเป็น Lovers นะคะมีความรักต่อกันเพราะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในเรื่องการงานการเงินตรงนี้นะคะรับฟังปัญหาแล้วก็ แก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆไปด้วยกัน นะ คนโสดรอดไปแล้วนะคะคนโสด <laughs> มีโอกาสได้เจอความรักครั้งใหม่ดีๆนะวาเลนไทน์นี้ก็มีโอกาสที่จะ <laughs> ได้มีคนไปฉลองด้วยแล้วนะคะ ขอดูคนที่มีคู่ก่อนคนที่มีคู่เกิดอะไรขึ้นนะคะ เป็นราชาเหรียญค่ะ 9ดาบ มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องราวอะไรบางอย่างที่เข้ามานะคะ ในชีวิตรักของคุณสองคนนะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เด็กถือถ้วย อาจจะเป็นลักษณะของลูกน้องหรือใครที่อายุน้อยกว่านะคะ หรืออาจจะเป็นลูกของคุณนะคะ มีความกุ้มอกกุ้มใจกันเรื่องนี้นะคะ ขอขยายความทำไมต้องกุ้มใจเรื่องนี้ด้วย 5ดาบนะคะ เหมือนกับว่ากำลังดูนิสัย ดูพฤติกรรมนะคะ หรือมันมีอะไรที่คุณเป็นห่วงในเรื่องของการปรับตัวนะคะ ของใครบางคนที่เข้ามาใหม่ เช่นเป็นลูกน้อง หรือว่าลูกของคุณในการปรับตัวเข้ากับเพื่อนๆ หรือเข้ากับใครตรงนี้นะคะ มีความเป็นห่วงอยู่นะคะ สำหรับพ่อหรือแม่นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ และด้านความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ ความรักเป็นอัศวินถ้วย คนรักของคุณยังเข้ามาดูแลใส่ใจดี วาเลนไทน์ยังน่าจะมีของขวัญอะไรน่ารักน่ารักเซอร์ไพรส์ให้อยู่นะคะ นะ คนมีคู่ บทสรุปของความรักของคนมีคู่ในครึ่งเดือนแรกนะคะ มาดูซิว่าได้อะไร เป็นอัศวินไม้เท้า ว้าว อัศวินขี่ม้าขาวมาแล้วนะคะ ยังดูแลกันและกันเป็นอย่างดีนะคะ อีกคนนึงก็เป็นอัศวินถ้วยนะคะ อีกคนก็เป็นอัศวินไม้เท้า ยังดูแลจิตใจกันอยู่ ยังไถ่ถามทุกสุข ยังใส่ใจซึ่งกันและกันดีนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ตรงนี้นะคะ มาดู เขาเรียกว่าสถานะสุดท้ายใช่ไหมคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนไหนดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง สถานะที่ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้ละเอียดอีกทีนึงนะ ได้สี่เหรียญ ยังมีกันและกันอยู่ในหัวใจนะคะ ยังคิดถึงกันอยู่ ยังรู้สึกดีต่อกันอยู่นะคะ มีสี่เหรียญขึ้นมา เต็มสี่ห้องหัวใจเลย เป็น ราชินีดาบค่ะ <laughs> ราชินีดาบเท่มากเลยนะคะ นึกว่าผู้ชาย <laughs> เป็นราชินีดาบนะคะ ขอดูต่ออีกนิดนึงนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ ยังรักกันดีอยู่นะคะ คู่ของคุณที่คนที่ความสัมพันธ์ค่อนข้างห่างเหินนะคะ ความเป็นเด็กถือ สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญราชินีดาบ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ ยังรักกันหวานชื่นอยู่นะ สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ หรือบางคู่เพิ่งเริ่มคบ เพิ่งเริ่มคุยหรือเปล่า ดูสวีทกันมากเลยนะคะ ดูสวีท ดูแบบว่าอารมณ์แบบมีความถ้อยทีถ้อยอาศัยอะไรแบบนี้ มีการศึกษาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะ จะเป็นยังไงต่อคะ สำหรับความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นอัศวินไม้เท้า ว้าว ยังไปกันต่อนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเข้ามาใส่ใจความรู้สึกยังไปมาหาสู่กันดีอยู่นะคะ ตรงนี้นะขอดูบทสรุปนะคะสำหรับครึ่งเดือนแรกกุมภาพันธ์นะคะ เดือนแห่งความรักแล้วความรักของคุณทั้งสองจะเป็นอย่างไรคะ มี9ไม้เท้า อาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ในเรื่องการงานในเรื่องอะไรที่แบบว่าอาจจะมีแบบต้องแก้ไขต้องลักษณะแบบ คืออีกฝ่ายนึงก็อาจจะต้องแบบกังวลเรื่องงานหรืออีกฝ่ายนึงเนี่ยกังวลเรื่องความสัมพันธ์ของความรักของคุณก็ได้ แต่อาจจะเป็นลักษณะของมันมีปัจจัยเรื่องอื่นเข้ามานะคะ เช่นเครียดจากเรื่องงานก็เลยไม่ค่อยมีเวลา มาหาคนรักนักนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของมี คนที่เป็นพ่อแม่นะคะ เข้ามาเหมือนทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันมีอุปสรรคขวางกั้นนะคะ ก้าวไม้เท้า มันก็ดีอยู่แต่มันไปต่อไม่ได้ มันได้คือดีอยู่แค่นี้นะคะ สมมติดีอยู่ 60% มันจะดีไป 70% ตรงเนี้ย เจออุปสรรคมันดีได้แค่ 60% อะไรแบบนี้นะคะ ความรักของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรก ขอดูบทสรุปอีกนิดนึงนะคะ เป็นยังไงบ้าง เป็น 7เหรียญนะคะ เหมือนคนสองคนยังคบกันอยู่เงียบๆนะคะ ยังคบกันยังเข้าใจกันอยู่นะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะมีอุปสรรคอะไรที่เข้ามาบ้างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ โอเคอยู่นะ เหมือนเขาจะเข้ามาขวางก็อาจจะทำอะไรได้ไม่มากนะคะ ถ้าคนสองคนยังจับมือกันไว้แน่นอยู่นะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นอย่างนี้ นะ เอาถ้าแอบชอบจะเป็นยังไงบ้าง เอาดูให้เขานิดนึงสิ แอบชอบนะคะ เอาอาจารย์สับให้ แอบชอบนะคะ หงายท้องสับเลยเมื่อกี้ แอบชอบจะเป็นยังไงบ้างดูซิ แอบชอบเป็น 3ดาบนะคะ คิดถึงเขาไม่ค่อยได้เจอหน้าหรือเปล่า <laughs> โดนกักตัว แอบชอบคิดถึงนะคะ ไหนดูต่อซิ โอ้ยอยากไปมุ้งมิ้งกับเขาอะอยากไปจูจีอยากไปอะไรเขานะคะ ขึ้นมาเป็น6เหรียญ อยากซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ให้เขานะ ออกแนวสายเปย์นะเนี่ย ชาวกรกฎ อยากไปเปย์เขา แต่ว่าคือแอบชอบกลัวเขาดูรู้ว่าเราชอบเขามากเกินไป <laughs> อะไรแบบนี้หรือเปล่า บทสรุปจะเป็นยังไงคะ ความรักของคนที่แอบชอบ ดูนิดนึงสิ เป็น 8ไม้เท้าค่ะ คุณอาจจะเริ่มเรียนรู้ทำความรู้จักเข้าใจกันก็ได้กับคนที่คุณแอบชอบอยู่นะคะ แต่ว่าความสัมพันธ์ตรงนี้อาจจะเป็นลักษณะของความสัมพันธ์ที่เป็นเพื่อนกันไปก่อน เป็นพี่เป็นน้องกันไปก่อนนะคะ เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้ว่าคุณแอบชอบเขาอยู่นะ แต่มารู้ตัวอีกทีหนึ่งอาจจะเสร็จ <laughs> เสร็จโกเลยใช่ไหมนะคะ แอบเข้าไปอยู่ในใจของเขาแล้ว <laughs> นะคะ ชาวราศีกรกฎ ขอดูบทสรุปก่อนนะ เราเล่นนะคะ บทสรุปเป็น9เหรียญ โถ ยังอยู่สวยๆหล่อๆโสดๆกันอยู่ แต่ก็แอบชอบเขาอยู่นะคะ ขอดูนิดนึง เป็น 8 เหรียญค่ะ <laughs> เหมือนกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ มันกำลังจะพัฒนาไปได้ดีนะคะ มาทั้ง9เหรียญ มาทั้ง8เหรียญเลยนะคะ จะรู้สึกเหรียญมาเยอะนะคะ สำหรับชาวราศีกรกฎที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้ 6เหรียญก็มี นะคะ แล้วก็ยังมี8ไม้เท้าอีกนะ อันแรกนะคะเป็น3ดาบนะ ขึ้นมาเหมือนตอนแรกจะไม่ดีนะ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันก็โอเคอะนะคะ ตกลงอันนี้เป็น3ดาบนะคะ เหมือนกับว่าตอนแรกกลัวว่าเขาจะไม่ชอบเรานะ แต่ต่อไปเนี่ย เหมือนกับว่าเราเริ่มรู้ทางแล้วว่าเราจะเข้าหาคนคนนี้อย่างไรนะคะ มันเริ่มเห็นหนทางนะ แล้วคุณก็เหมือนกับอารมณ์ว่า อยู่เป็นโสดสวยๆหล่อๆมานานแล้วนะคะ อยากมีคนมาช่วยกันสร้างครอบครัวนะคะ 8เหรียญตรงนี้ <laughs> นะคะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้างคะ คนที่คุณแอบไปชอบเขาเนี่ย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง Empress ว้าว นะคะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่าจะมาเป็นคู่ครองของเขาได้นะ เขาเริ่มสนใจคุณเข้าบ้างแล้วล่ะนะคะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์ตรงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับโหมดแอบชอบนะ ที่เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ 5เหรียญนะคะ อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ร้องขอความรัก เรียกร้องความสนใจตรงนี้นะคะ อีกฝ่ายหนึ่งจะเป็นยังไงบ้าง เป็นราชินีไม้เท้านะคะ มี5เหรียญเป็นราชินีไม้เท้า ขออีกใบหนึ่งนะคะ เป็น Hierophant นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณสองคนเนี่ย จะพัฒนาจากการเป็นเพื่อน การเป็นเจ้านายลูกน้องนะคะ หรืออะไรตรงนี้นะคะ จากความสัมพันธ์ของคนที่เจอกันในเรื่องการเรียนการงานนะคะ จะสามารถคือค่อยๆพัฒนากันไปได้อย่างช้าๆนะคะ ฝั่งหนึ่งเป็น Hierophant เป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนอาจจะนิ่งๆ ยึดมั่นในความดีนะคะ ชอบสอน ชอบ <laughs> ธรรมะธรรมโมอะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ อีกคนหนึ่งเป็นราชินีไม้เท้า พยายามใช้เหตุผลนะคะ พยายามลุยสู้กับงานต่างๆนะ เพราะฉะนั้นสองคนนี้จริงๆแล้ว มาแบบได้คบกันได้เรียนรู้กันนะ อาจารย์ว่ามันน่าจะเป็นผลดีด้วยนะคะ จริงๆเป็นคนดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวอาจารย์เปิดเป็นไพ่ Oracle นะคะ ให้คำแนะนำกับชาวราศีกรกฎดีกว่านะคะ มีเรื่องอะไรบ้างที่จะเข้ามานะคะ Success ว้าวนะคะ ปัญหาอะไรที่มันติดขัดในเรื่องงานนะคะ ขอให้สู้ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมันจะได้รับผลสำเร็จนะ